สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้ากลับมาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าค่ะ กับบรรยากาศตอนบ่ายๆค่ะพี่น้อง บ่ายสอง บ่ายสองครึ่งค่ะ นี่นะคะ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มค่ะ เลิกงานมาแล้ว เฮ็ดหยังแน่วะติ ก็ถ่ายคลิปเล่นนี่แหล้วค่ะ ป้าพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกัน เห็ดเกิดแล้วจ้ะ นี่เก็บไปรอบนึงจ้ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปมื้อนั้นมันฝนตกแน่จ้ะก็เลยอ่ะฟ้าวเก็บเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือมันเหลือจากมื้อก่อนเนาะค่ะเนาะ กำลังบานค่ะพี่น้อง เอาไปผัดไปแกงไป ต้ม ไปเขาเอิ้นว่าอิหยังไปก้อยไปลาบ แซ่บค่ะเฮ็ดได้ทุกเมนูเนาะค่ะเนาะ เห็ดหมองเก่านี่แหละค่ะตอเก่านี่เกิดทุกปีค่ะพี่น้อง อ่ะเก็บเห็ดแล้วสิไปไสวะติ ก็สิหาแต่แนวกินค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดแล้วก็สิไปเก็บผักเก็บหญ้ามาแกงบ่แม่นมาแกงมาต้มจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็สิพาเก็บเห็ดซะก่อนจ้ะพี่น้องอะ เบิ่งจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะจำชื่อบ่ได้คือเก่าค่ะ <laughs> จักเออเขาเอิ้นว่าเห็ดอีหยังดอก Ammy เอิ้นเห็ดขอนเนาะค่ะเนาะเห็ดขอนบ้านเจ้าของ กินทุกปีค่ะปี นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจังไปตัด อันนั้นเขาที่หลัง ตัดขาเขา Ammy ก็สิตัดเอาทุกปีแต่ว่าไอ้เขาก็เกิดทุกปีค่ะพี่น้อง สิถอนหรือว่าสิตัดก็บ่ต่างกันเนาะเพราะว่าเขามีเสืออยู่นี่ ปีหน้าก็สิขึ้นอีกค่ะ เมื่อวานก่อนนี่ตัดไปหลายแล้วค่ะนี่เบิดแล้วนี่เหลือแต่อันนี้เขา เขาเอิ้นว่าอิหยัง เว้าก็บ่ถูกพี่น้องเอ้ยอะ ตัดตัดตัดนำกันจักหน่อยอะ กะเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดคลิปบ้านๆค่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปเลิศหรูอลังการเนาะ เฮ็ด เล่นเฮ็ดหัวไปผู้ใดมาเบิ่งก็เบิ่งกะ นี่ล่ะค่ะชีวิตความเป็นอยู่ในต่างแดน กะ บ่มีอิหยังเลิศหรู <laughs> แต่ละคนก็ใช้ชีวิตของเจ้าของไปคือนี่ละจ้ะ มีมา เมียว คว้าคว้า มันซื้อเอ่อ <laughs> มันซื้อมาจากไหนอะ ไอเปป้าหรือไอเบลล่า เบลล่าเมียวเมียวเมียว นี่ คว้า หันมาทางนี้ก็บ่หันเนาะเบลล่า เจ้า ปุ่นคันเฮาเอิ้นละนอนเกือกนอนกิ่งอยู่อยากให้เฮาไปอั่นลูบไปนั่นแต่ว่าบ่ยอมมาใกล้เด้อะปุ่นเกือกกิ่ง มีมา เจ้าโมเร มึงค่ะ เบิ่ง ได้ยินเสียงเฮาน่ะออกมาจักออกมาแต่ไสค่ะ ไปหาจอบนกจอบหนูอยู่แถวนี้ล่ะ <laughs> มีมี น้องหมาบ่ได้ออกมาค่ะแม่ย่าอันพาอยู่บ้านเพิ่นว่ามันอัน มันเปียกเพิ่นว่าบ่ต้องออกไปเพิ่นว่า เพราะว่าอันหมาน้อยสิมักขึ้นไปนอนกับแม่ย่าแม่ย่าก็เลยย้านมันสกปรก <laughs> บ่อยากอาบน้ำให้หมาเพิ่นว่าอาบดุหลายหมาสิเป็นไข้เพิ่นว่าโอ้ย อยู่กับหมากับ มีหมาเป็นลูกอยู่เฒ่าเนาะ ความสุขความผู้เฒ่าค่ะ เฒ่าไว้เกษียณก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ บ่มีลูกมี มีลูกอยู่แต่ลูกไปเฮ็ดงานค่ะ มีแต่อ่าน นี่ล่ะ บ่มีหลานจักคน ก็เลยเอาหมาเป็นลูก เอาแมวเป็นลูกค่ะผู้เฒ่าอยู่นี่ เขาเจ้ามีสวัสดิการดีบ่คือบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะต้องดิ้นรนหา ผู้เฒ่าเฮ็ดงานแล้วก็กินเงินเกษียณไปเนาะ รักษาสุขภาพให้ดีเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้องอยู่ใส่เงินไป <laughs> ชีวิตในต่างแดนพวก Ammy ก็คือสิอีกไกลอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยจักสิได้อยู่ฮอดอันเกษียณบ่รู้เนาะอนาคตบ่แน่นอนจ้ะ เว้าไปฝอยไปนี่แหละจ้ะพี่น้องคันบ่ฝอยก็จักพี่น้องอันคันมาเปิดเบิ่ง Ammy ก็ ก็สิเก็บแต่เห็ดก็เบื่อเนาะจ้ะเนาะฟัง Ammy ฝอยไปนำเฮ็ดกับข้าวไปนำหรือว่า เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปนำเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามรับชมกันเนาะจ้ะเดี๋ยวจะพาไปเก็บผักจักหน่อยละกะจังสีอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะไปะ Ammy ขอตัวไปเก็บเห็ดแล้วจังไปเก็บผักนำกันจ้า พระอาทิตย์กำลังสิตกเนาะค่ะคันหาโมงแรกนี่ตอนนี้นี่อ่าคือมืดหมดเลยจ้ะ แต่ก่อนนี่สามทุ่มก็ยังสว่างอยู่เนาะจ้ะเนาะ มาเก็บผักเก็บหญ้าค่ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวพามาเบิ่ง ก่อนสิเบิ่งผักเบิ่งหญ้ากับเบิ่งวิวซะก่อนเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะจ้ะเนาะ มาละ อันนี้ต้นลูกเขาเอิ้นว่าอิหยังก็ลูกพลับเนาะค่ะเนาะลูกพลับบ่ดกค่ะปีนี้ เพราะว่าแดดร้อนหลายค่ะพี่น้อง ดอกเขาร่วงเขาล่นเบิดเนาะค่ะแต่ละปีก็บ่คือกันพี่น้อง ปุ่น นกเอาไปกินแล้วครึ่งหนึ่งปุ่นลูกข้างปุ่น ปีนี้ Ammy กินไปสองสามลูกค่ะบ่ทันได้เก็บอยู่เดี๋ยวสิเก็บอยู่จ้ะใบร่วงเมิดค่ะ นะคะ ปีนี้ลูกน้อยๆนะคะ เห็นห้อยขี้ขโมยค่ะพี่น้อง ขโมยนกหนูมาลักกิน <laughs> โอลีฟก็เก็บเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง บรรยากาศค่ะ พ่อปู่เพิ่นกำลังอันนี้แหละค่ะ <laughs> ทำลายบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ โดยการเผาใบโอลีฟค่ะ กิ่งโอลีฟเนาะคันบ่อันนั้นก็ คันบ่เผาก็จักสีเอาไปไว้ใส่ค่ะ เพิ่นก็ทำความสะอาดจังซี่ค่ะ ตามบ้านนอกเนาะ กฎหมายก็บ่แรงค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาเก็บผักพี่น้องมาเก็บผักนำกันนี่ เก็บผักได้นิดนึงค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะผัก Ammy ผักชิคอเรียเนาะค่ะเนาะชิคอเรียหรือว่า หญ้าภาษาอิตาลีก็คือหญ้านั่นแหละค่ะผักพวกหญ้านี่แหละค่ะต้นเขาก็สิเป็นอย่างสี่พี่น้อง ใบ แบนๆอยู่ใต้ดินนั่นบนดินนี่แหละ นี่ Ammy ก็สิเลือกเอาพี่น้องหลายอยู่จ้ะ เก็บเอาจังสี่ แล้วก็ไปสะบัดค่ะ สะบัดดินออกแล้วก็ไปตัดขาทำความสะอาดแล้วจึงไปล้าง ล้างแล้วก็ไปต้มค่ะพี่น้อง ต้มแล้วก็สิเอาไปอ่าผัดกับน้ำมันกับอ่ากระเทียมแล้วก็บักพริกเนาะค่ะเนาะจักหน่อยค่ะพี่น้องผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเผ็ดหน่อยใส่หน่อยค่ะพี่น้องจ้านี่แล้วก็ประเภทประเภทนี้ค่ะพี่น้องนี่ผักกาดอันนี้เอานี่ไปผัดน้ำมันหอยแสบค่ะผักชนิดนี้ก็ที่เคยบอกนะคะเนาะคันผู้ใดบ่เคยอ่านเบิ่งคลิป Ammy ที่แล้วที่ผ่านมาเนาะสิมีรสขมค่ะ ขมแต่ว่าขมเป็นยาเนาะจ้ะเนาะก็เลือกกินเอาค่ะก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะผู้ใดมักก็กิน แต่ชนิดนี้นี่สิบ่ขมค่ะพี่น้องผักกาด Ammy เอิ้นผักกาดเขาก็สิมีชื่อของเขาอยู่แต่ว่าหลายชื่อให้เนาะจำบ่ได้พี่น้อง ลักษณะใบก็สิเป็นจังซี่ค่ะพี่น้องยามมันอันออกดอกออกอหย่างก็เป็นดอกสีเหลืองๆค่ะ ก็เป็นหญ้าชนิดนึงแต่ว่ากินได้ค่ะพี่น้องต้นอ่อนๆเนี่ยไปผัดแซ่บอันผักชนิดนี้สิบ่เหนียวค่ะพี่น้องต้มก็ต้มก็สิเป็นรสชาติจืดๆเนาะค่ะเนาะนี่กำลังอันเกิดค่ะพี่น้องต้นใหญ่กับบ่ทันได้เกิดหลายมีต้นน้อยๆค่ะ แต่ต้องใส่เวลาคันสิเก็บค่ะ Ammy ก็สิเอาไว้สักก่อนค่ะพี่น้องมื้อนี้สิเก็บผักอันขมๆสักก่อนเดี๋ยวอันนี้เลาะบ้านก็มีหลายอยู่แต่บ่ทันเก็บเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมื้อใดอยากกินจะมาเก็บนี่นะคะสิพามาเก็บผักเก็บหญ้าเลาะนี้พี่น้องเก็บไปเรื่อยๆทำความสะอาดนำกันอ่ะคือว่านั่นแหละค่ะอยู่บ้านก็บ่เฮ็ดอีหยังค่ะพี่น้องอยู่แล้วก็เบื่อเลิกงานมากอะออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์นำแล้วก็ฝอยไปนำแล้วก็มีแนวกินไปนำค่ะซุมื้อนี้คันบ่มีหญ้าก็จักสิกินอีหยังค่ะข้าวหน้าหนาวแล้วใบอาดอกแคปป่าก็เบิดแล้วค่ะพี่น้องผักหญ้าอีมีก็อันหน่อไม้ฝรั่งก็บ่แม่นยามค่ะเบิดยามแล้วหน่อไม้ฝรั่งก็สิมีแต่ผักอันนี้ล่ะค่ะผักกาดผักอ่าเขาเอิ้นอีหยังเดี๋ยวสิพามาเบิ่งคะน้าฝรั่งของ Ammy ใส่ต้นมันก็ยามเฮาอยากถ่ายให้เบิ่งนี่บ่เห็นจ้ะพี่น้องมีแต่ผักกาด <laughs> นี่ผักกาดต้นใหญ่ๆก็สิเป็นจังซี่พี่น้อง <laughs> ขนาดหาบ่เห็นค่ะพี่น้องตอนนี้จักมันอยู่ไสอะจักใดก็นี่แหละเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันค่ะสำหรับมื้อนี้ Ammy ก็ขอตัวไปก่อนจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีจ้า